บัดนี้มาถึงคำถามข้อที่ 3 ครับ ที่ว่าเฮาต้องตัดตอนใด หรือว่าเราต้องตัดเวลาใดนั่นครับ คำถามข้อที่ 3 นี่ก็จะเป็นคำถามที่ถูกบังคับมาจากคำถามข้อที่ 2 ครับพี่น้อง ว่าเฮาต้องตัดสูงปานใด ตัดอย่างไร ตัดยาวตัดสั้นจั่งใดครับ มันสิส่งผลมาถึงข้อที่ 3 ก็บ่ยากครับในการตอบ ก็เพราะว่าช่วงนี้เฮาตัดเพื่อที่จะทำลายหญ้า เฮาก็ต้องตัดในช่วงที่หญ้ามันแก่ครับ หญ้ามันแก่ หญ้ามันแก่ เฮาเบิ่งจั่งใด ก็คือหญ้ามันออกดอกครับพี่น้อง หญ้ามันออกดอก เบิ่งไปเฮาสิเห็นมันแดงหรือมันขาวก็แล้วแต่ครับ ดอกมัน ให้เฮาตัดช่วงนั้นครับ ถ้าเฮาไปตัดก่อน หญ้าที่มันยังน้อยอยู่ มันก็จะบ่ตายครับ ฝนตกมา เหิงมา มันก็ขึ้น มันก็ฮกคือเก่าครับ ซั้นบ่มีประโยชน์ บ่มีประโยชน์เลยครับ ในการตัดทำลายหญ้า
จะเห็นว่าหญ้าจะเริ่มเป็นดอกแล้วครับ หญ้าก็จะเป็นดอกทุกชนิดแล้วครับ นี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่เหมาะของการตัดครับ เฮาตัดช่วงที่หญ้าแก่ หญ้าเป็นดอกครับ
เพราะว่าช่วงนี้จุดประสงค์ของการที่เฮาตัดก็คือเฮาตัดเพื่อที่เฮาจะทำลายหญ้าครับผม ต้องท่าให้หญ้ามันแก่ก่อน โดยที่การเบิ่งที่ดอกครับ ว่าหญ้ามันเป็นดอกบ่ นั่นแหละครับ ตัดได้ครับพี่น้อง พอเห็นแล้ว โอ้ หญ้ามันขึ้นเป็นดอกแล้ว ออกดอกแล้ว เริ่มตัดได้เลยครับผม
บัดทีนี้หลายคนอาจจะมีคำถามว่า ช่วงเวลาที่หญ้ามันแก่ หญ้ามันเป็นดอกนี่ จะเป็นช่วงเวลาใดที่สิควรตัด ก็ควรอยู่ในช่วงเดือนปลายมิถุนาครับ ปลายมิถุนา กรกฎา สิงหาครับ บ่ควรจะเกินวันที่ 20 สิงหาครับ บ่ควรเกินนั้นครับ ตัดในช่วงกรกฎาไปหาวันที่กลางเดือนสิงหา บ่เกินวันที่ 20 นี่จะดีที่สุดครับ ถ้าไผสะดวกที่สุดก็ในช่วงปลายกรกฎาถึงสิงหาครับ เพราะว่าถ้าเลยจากวันที่ 20 สิงหาไปกันยาแล้ว ช่วงนั้นข้าวมันก็สิกลมครับ ข้าวมันก็สิกลม ข้าวมันก็จะเริ่มตั้งท้องในช่วงเดือนกันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มันก็จะออกตั้งท้องออกดอก แล้วก็เป็นหมากเป็นหน่วยแล้วครับพี่น้อง ช่วงนั้นข้าวก็จะเริ่มกลมครับ ช่วงเดือนสิงหา กรกฎา มิถุนามานี่ ข้าวมันก็ยังแบนอยู่ครับผม นั่นเป็นช่วงระยะเวลาที่ควรตัดครับ ก็คือเฮาตัดได้ครับ ถ้าหญ้ามันแก่แล้วตั้งแต่มิถุนา กรกฎา สิงหา บ่ควรเกินวันที่ 20 สิงหาครับ